นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพุทธบารมี โอมธรรมบารมี โอมสังฆบารมี โอมพญาครุฑา พญาครุฑี พญานาคา พญานาคี แม่ธรณี แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพสพ แม่พระคงคา มหาเทพเทวาทั้งหลายทั่วสากลจักรวาล อนันตจักรวาล พญานาคทั้งหลายทั่วจักรวาล พญาครุฑพันตา พญาครุฑอนัตตา พญาครุฑศรีสุบรรณ พญาครุฑสุชาวดี ธาริการัตนาวดี นาคราชแม่ธรณีผู้เป็นใหญ่ โอมสิทธิมหาสิทธิ โอมสิทธิมหาสิทธิ โอมสิทธิมหาบารมี โอมพุทธพรหมา โอมพรหมพรหมา โอมพรหมพรหมา มหาเทพมหาพรหม แสนโกฏิจักรวาล อนันตจักรวาล มหาบารมี ภวันตุเม โอมมหาโชค มหาลาภ มหาเดช มหาอำนาจ มหาเทพมหาพรหม ทั่วจักรวาล แสนโกฏิจักรวาล อนันตจักรวาล มหาบารมี ภวันตุเม